นี่ครับ วันนี้เรามาบ่อตกปลานะครับ เพราะว่าพี่ Namoji จะมาตกปลากับคุณพ่อนั่นเองแค่นี้
เอาโยนให้น้องๆดูสิ
นี่นะครับ
ต้องโยนยังไง
ถ้าถ้าตีมันจะเป็นแบบไกลๆนะครับ ถ้าโยนมันจะเป็นใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ ถ้าโยนมันจะเป็นใกล้ๆนะครับ เป็นแบบนี้
โอเค
ใกล้ๆแบบนี้
Okay. Yeah.
อ้าว พี่นโมหายไปไหน อ๋อ เดี๋ยวพี่ Namoji จะย้ายหมาย
พูดดีๆ พูดดีๆ
เราจะย้ายหมายไปฝั่งนู้นนะครับแล้วเราก็จะไปลองตกฝั่งนู้นกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ตอนนี้เราได้ปลาหรือยังครับ
ได้แล้วครับ
อื้อหือปลานิลตัวใหญ่ไหมครับ
งั้นเอายกขึ้นมาดูไหม เอายกขึ้นมาดูไหม
ยัง ตอนกลับเราค่อยดูนะครับ บอกน้องๆก่อน บอกน้องๆก่อน
ตอนกลับก็ดูจะ
ครับ
ไปไปไปเก็บตัวไปปลา
เออ
ไปปลาแบบ
โอเค
ตะเพียนใส่หามาแล้วครับผม นี่ตะเพียน ใส่หนาเลยอือหือ ใส่หนาๆเลยครับ
เก็บสาย เก็บสายยังไง พ่อโก้สอนยังไง เอาปลายลงไป ยกขึ้นมา เอาขึ้นมา หันมาทางนี้สิครับ
ไม่ได้จะไม่ตู้เลย
หันไปทางนู้น มันจะหล่นลงน้ำ
นี่นี่นี่ได้เย้เย้เย้
บอกน้องๆสิ
นี่เราได้ตะเพียนอีกตัวแล้วครับได้เยอะนะครับตะเพียน
แล้วจะ
ได้อีกตัวแล้วครับ นี่ คันเบ็ดข้อพัดนะครับ คันเบ็ดข้อพัด คือหวัดเลย โอ้ แม่งลื่น สาม สี่ เต็มเต็มหน้า
ลูกมันเหรอนั่นน่ะ
อันนี้ลูกมันอันนี้พี่มัน อันนี้ลูกมัน อันนี้พี่มัน อันนี้พ่อมัน อันนี้แม่มัน แม่มันตัว นี่ เอ้ย นี่
บ่อไหนบอกน้องๆสิ
บ่อยน้อย เราต้อง เราต้องเอาไปตัวหนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องโมด้วยครับ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะครับ แต่เราไม่ได้เอามากินนะครับ
ก็
เอามาเลี้ยง
ฮะ
เอามาเลี้ยง
เลี้ยงตรงไหน
เลี้ยง
ใส่ท้องนี่เหรอ
ไม่ใช่เลี้ยง
มันมันก็ตาย
ฮะ
มันเดี๋ยวมันก็ตาย
ทำไม
มาอยู่บ่อเล็กมันก็ตาย โอเคไหม
บ่อใหญ่มันตายไหม
โอเคไหม
บ่อใหญ่ตายไหม บ่อใหญ่ตายไหม
ตายไม่ตายถ้าบ่อใหญ่ๆแบบบ่อที่บ่อเราไปตก
ถ้าบ่อเท่านี้
ตาย
บ่อเท่านี้
ตายสิ
เราทำสระน้ำนอนกันไหม
โอเคอ่าบ๊ายบายน้องก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวทำสระน้ำให้ปลากันนะครับ ไป Let's go.